ไอ้เตงเออเตงตื่นได้แล้วเว้ยมาบอกงานเด้เตง
ไอ้ไรอะหนูนุ้ย
ว่ากูมาบอกงานออกมาก่อนออกมาก่อน
ไอ้ยะไม่ได้รับไม่ได้นอน ผัดพลือบอกงานอะไรได้เล่า
กูมาบอกงานการกุศลนี่เอง
ใครตาย
อ๋อ ไม่ใช่ใครตาย งานการกุศลไม่ใช่กุศลทรัพย์ ที่มูลนิธิเพชรเกษมนครศรีธรรมราชแค่ที่เอกไฟแดงสิชลนั่นเอง พอดีวันที่หกเดือนตุลาคมนี้ เขามีงานเลี้ยงน้ำชาการกุศลในเทงเออเพื่อหารายได้ก่อสร้างอาคารสำนักงานหลังใหม่กูมาบอกบุญมึง
โอ้พอดีกูกันนั้นเออว่างนี้กูอยากทำบุญพอดีอะหนูนุ้ยว่างนี้ดวงไม่ดีเลยทำไรก็ไม่ขึ้นมืออันแรกว่ากูไปบ้านแม่เฒ่ากูแกปลูกดีปลีไว้ต้นหนึ่งดีปลีแม่เฒ่าว่ามันรกไอ้หนูนุ้ยเออพอเลยได้กูว่าแม่เฒ่าปลูกดีปลีขึ้นจังกูว่ากูลองทำเกษตรกรมั่งเลยว่ากูตัดสินใจซื้อสับปะรดมาปลูกขึ้นก่อนน้อยที่มันจาดปี
อ๋อ แล้วอย่านัดนี่งอกเป็นพวงปลือหรือว่าสับปะรดบ้านโป้มงอกเป็นไล่ไอ้เบลือไปนะเทงนะเขาเลี้ยงน้ำชานะเทงนะ
ออกไปกันเขาเลี้ยงน้ำชาการกุศลกูไปอยู่แล้วไม่เคยเลี้ยงน้ำชาได้กูไปกันอ้อ พอเรื่องของกินแล้วหลอมานะ
ทันทีไอ้โตอันพอเรื่องกินดึง
ไม่เขาเลี้ยงน้ำชาการกุศลแค่น้อย
โดแกมูลนิธิเพชรเกษมนครศรีธรรมราชโดที่ว่าติดกับอีซูซุสิชลนั่น
ติดกับอะไรเขาว่า
ติดกับอีซูซุสิชล
อีซูซุสิชลแสดงว่าตัวเมีย ไอ้ไรตัวเมียอีซูซุนะถ้าว่าตัวผู้ต้องเรียกว่าไอซูซุแต่ถ้าว่าอีซูซุแสดงว่าตัวเมียอ้อ อ้อรถนี่ไม่ใช่ไก่เจแต่ยังตัวผู้ตัวเมีย เอาพันนี้ไอ้นู่นนุยพอดีว่าเพื่อนกูนี่เป็นโคศกพิธีกรอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวอวยมันเป็นโคศกแล้วช่วยประกาศให้ให้พี่น้องเขาได้รู้ว่าวันที่หกเดือนตุลาคมนี้จะมีการเลี้ยงน้ำชาการกุศลที่มูลนิธิเพชรเกษมเพื่อหารายได้ก่อสร้างอาคารสำนักงานหลังใหม่
ฮ่าจัดไปเทงกูคว้ากันนะเทงนะให้เพื่อนมึงเป็นโฆษกช่วยประกาศให้ที่
เออกูจัดการให้ไม่มีปัญหา
ฮ่าโฆษกสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับฮ่าย ลำบากสิพ่อแม่พี่น้องครับเศรษฐกิจมันไม่ขายดีช่วงนี้ไม่ตีต่ำปรือ หาผมต้องจำนำรถยนต์ก็เลยต้องแค่หัวชนประกาศงานไปก่อนงานการกุศลพร้อมพร้อมที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องครับประกาศครับประกาศ จากมูลนิธิเพชรเกษมนครศรีธรรมราชมีความยินดีขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมงานเลี้ยงน้ำชาการกุศล เพื่อจัดหารายได้ก่อสร้างอาคารสำนักงานหลังใหม่ บริเวณใกล้เคียงสี่แยกไฟแดงสิชลในวันศุกร์ที่หกเดือนตุลาคมนี้ สองห้าหกหก ณ สำนักงานมูลนิธิเพชรเกษมนครศรีธรรมราชหลังเก่าติดกับอีซูซุสีชน มีการเลี้ยงตลอดทั้งวันเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลกลางคืนร่วมสนุกกับวงดนตรีสดหรือท่านสามารถที่จะร่วมสมทบทุนได้ที่บัญชี หนึ่ง สาม สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ธนาคารกสิกรไทยมูลนิธิเพชรเกษมนครศรีธรรมราชขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ เออเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วลูกอย่าดังสงสัยวัวอยากน้ำพิธีกรขออนุญาตพาวัวไปกินน้ำก่อน